สำหรับคนที่มีอาการปวดหัวไมเกรนเรื้อรังนะคะ และนอนไม่หลับหลังจากใช้ยามานาน จนมีอาการดื้อยา ก็มี 4 เหตุผลในการทำสมาธิเพื่อช่วยอาการไมเกรนและนอนไม่หลับของตัวเองนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ การทำสมาธิมันจะช่วยให้เราเข้าใจในธรรมชาติของตัวเอง สามารถเปลี่ยนวิธีการคิดของเราได้ และข้อ 2 ค่ะ มันเป็นการจัดระเบียบความคิดและความรู้สึกภายในตัวเอง มันช่วยให้การคิดของเราเป็นระบบมากขึ้น ข้อ 3 ค่ะ มันปลุกให้เราตื่นรู้ถึงสถานการณ์ตามความเป็นจริง ของปัจจุบันขณะโดยไม่มีภาพหลอนจากอดีตมาแทรกแซง ข้อ 4 ค่ะ มันช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น ไม่วุ่นวายซับซ้อนตามความคิดเก่าๆที่เราเคยมี และอาการปวดหัวมันจะลดลง จากงานวิจัยบอกมาเลยว่า การทำสมาธิมันช่วยลดความถี่ของอาการปวดหัวและความรุนแรงของการปวดไมเกรน และมันช่วยให้เราหลับสบายด้วยค่ะ